เครื่องพิมพ์ Direct Thermal กับ Thermal Transfer ต่างกันยังไงรู้ไหมคะ Direct Thermal คือการพิมพ์ด้วยความร้อนโดยตรง พิมพ์กับกระดาษที่เป็นแบบ Direct Thermal ข้อดีคือไม่ต้องใช้หมึกไม่ต้องเป็นริบบอนใช้งานง่ายๆประหยัดสุดๆ ข้อเสียก็คือถ้าโดนแดดแรงๆ นานๆ ตัวหนังสืออาจซีดได้ค่ะ แต่สำหรับฉลากยาส่วนใหญ่จะมีวันหมดอายุ และเก็บไว้ในที่ที่ไม่โดนแสงแดดอยู่แล้ว จึงแทบไม่เป็นปัญหากับการใช้งานเลยค่ะ ส่วน Thermal Transfer จะใช้ริบบอนช่วยพิมพ์ ตัวหนังสือทนกว่าก็จริง แต่ต้องคอยซื้อริบบอนเปลี่ยนตลอดทำให้ต้นทุนสูง เสี่ยงริบบอนหมดกลางคัน เสียเวลา แถมหมึกยังเลอะทั้งมือทั้งเสื้อดูไม่เป็นมืออาชีพเลยค่ะ ถ้าเป็นคลินิกร้านขายยาแนะนำ EasyPrint รุ่น ES-9920 ระบบ Direct Thermal พิมพ์คมชัดประหยัดจริง หัวพิมพ์ญี่ปุ่น ทนทานใช้งานได้นาน มีระบบ Zero Waste ดึงกระดาษกลับตั้งแต่แผ่นแรก ราคาเริ่มต้นเพียง 3,390 บาทเท่านั้น EasyPrint ยังมีฉลากยาให้เลือกหลากหลายขนาดไม่ว่าจะเป็น 80x50 และ 80x60 และทุกม้วนเป็น BPA Free ปลอดภัยกับคนไข้ แถมฟรีเทมเพลตฉลากยา 9 ภาษาครอบคลุมทั้งไทยและต่างชาติ อย่าปล่อยให้ต้นทุนบานกับริบบอน เปลี่ยนมาใช้ EasyPrint วันนี้เลยค่ะ สนใจเข้ามาทดลองสินค้าก่อนได้ พิกัดสังคมสงเคราะห์ 14 เรามีทีม support คอยช่วยเหลือทุกวัน 9 โมงถึง 4 ทุ่ม ทักหาแอดมินตอนนี้เลย